สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าของมื้อนี้เนาะค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะ เป็นเช้ามื้อฝนตกอีกแล้วค่ะ ก่อนล็อกกิ๊กจะไปทำงานฝนมาตกลัดอีกแล้ว กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะคะ ที่เข้ามาติดตามทางช่องล็อกกิ๊กเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ล็อกกิ๊กสิมีแนวทางรัฐบาลไทยของซองสุวรรณเนาะค่ะ มาให้พ่อแม่ได้ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังเนาะ ตัวเลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะ เลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดเนาะเฮาบ่รู้ว่าสิเข้าสิหลุด หรือสิเฮงๆปังๆก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆค่ะสำหรับเลขบ่เข้าบ่ปังเนาะ มื้อนี้ล็อกกิ๊กสิเอาแนวทางรัฐบาลไทยของซองสุวรรณต่องวดมาให้ได้ชมกันเนาะค่ะ งวดที่แล้วมีไผได้นำซองสุวรรณแหน่บ่น้อค่ะ เข้าไปอยู่เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นแต่อาจจะเป็นตัวกลับเนาะเจ็ดสามตัวเน้นตัวเจาะ สูตรตัดเพิ่นก็บ่ปังเนาะก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆจับคู่จับหยังให้บ่ถูกเพิ่นว่า เฮาก็เอาใหม่ค่ะ ติดตามใหม่ เข้าตัวเน้นตัวเจาะตัววิ่งของเพิ่นเนาะ แล้วก็ของ ขอเกินของปู่น้ำโสมไว้ก่อนเนาะค่ะ ของปู่น้ำโสมเพิ่นก็เข้าตรงๆล่างอย่างเดียวเพิ่นให้มางวดที่แล้ว สำหรับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้รออยู่ค่ะ รอรอตัวเลขแนวทางจากปู่น้ำโสมรอจากทางมาดามล่ะค่ะ เป็นผู้ให้มาถ้าผู้ใดที่ติดตามปู่น้ำโสมอยู่ว่าเป็นหยังคือนานลงคือนานได้อัปเดตแท้นะเนาะเพราะว่าเพิ่นทันได้ให้มาเนาะค่ะ ตัวเลขของยานี่เข้าตัวเดียว ตัวเน้นตัวเจาะตัวเดียวให้มาแบบ เจ็ด สามอย่างเดียวอีหลีเลยอะค่ะ ปู่น้ำโสมค่ะ แต่ว่าคลิปนี้สิเป็นของซองสุวรรณเนาะอาจจะเอามาเว้าปนกัน แต่ว่าเว้าเกริ่นไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังก่อนเนาะว่าเพิ่นบ่ทันได้ให้มาเนาะสำหรับปู่น้ำโสม ค่ะมื้อนี้ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขของรัฐบาลไทยของซองสุวรรณเด้อค่ะ ติดตามชมติดตามรับฟัง เนาะค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเฮาก็ มาเบิ่งบรรยากาศฝนฟ้าครึ้มเนาะค่ะฝนตกทางใดฝนตกแหน่คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งกันแหน่เด้อค่ะ ช่วงนี้น้ำหลากน้ำหลาย ดูแลรักษาสุขภาพกันหลายๆเด้อค่ะ ทางใดฝนตก น้ำท่วมก็ตะลิตนเพิ่นเนาะเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะค่ะ อันใดซอยได้ล็อกกี้ก็สิซอย เนาะสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานเฮากำลังมาตอนนี้เนาะ ค่ะเดี๋ยวมื้อนี้เราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของซองสุวรรณกันเลยเนาะค่ะว่าสิเข้าสิปังว่าตัวเลข สิเป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของซองสุวรรณเนาะค่ะ ซองสุวรรณเมื่อวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายนเนาะค่ะ รัฐบาลไทยของซองสุวรรณกับเขาแบบ เน้นๆเจาะๆตัววิ่งก็เข้า ตัวเน้นตัวเจาะก็เข้า แต่ว่าเขาเป็นตัวกลับเนาะ สำหรับซองสุวรรณเพิ่นก็มาเฮงมาปัง แล้วก็ให้แนวทางมาวางทางช่องล็อคกิ๊กเป็นครั้งแรกเนาะสำหรับรัฐบาลไทยของซองสุวรรณค่ะกับเข้ากับปังสูตร สูตรตัดกาสีบ่เข้าปานใดเนาะค่ะบ่เข้าเลยล่ะค่ะ เพราะว่า เพิ่นตัดออกมาให้น่ะมันบ่เข้าเนาะก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเนาะค่ะ ที่ติดตามสูตรสูตรตัดเนาะ ส่วนสูตรเต็มของเพิ่น เขาเขาแน่นอนอยู่แล้วค่ะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะเจ็ดสามเนาะค่ะ สามเจ็ดมันออก ตัววิ่ง ตัววิ่งก็เข้าสำหรับซองสุวรรณ ซองสุวรรณงวดนี้คันผู้ใดตามสูตรตัดก็อาจสิพลาดไปเนาะกราบขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ คันผู้ใดเบิ่งคลิปตั้งแต่ที่แรกคือสูตรเต็มเนาะแต่มื้อที่ลงสูตรตัดก็ลงไปพร้อมกันนั่นล่ะค่ะ เทียบให้เบิ่งอยู่แล้วเนาะ ค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาต่องวด ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เข้าทั้งสูตรเต็มแล้วก็สูตรตัดเนาะสำหรับคนทุนน้อย ตัดออกมาแล้วก็บ่เข้าเนาะค่ะ สูตรเต็มเข้าอยู่ สูตรเต็มของซองสุวรรณเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง งวดวันที่หนึ่งตุลา หนึ่งตุลาคมนี้เพิ่นก็ให้แนวทางมาแล้ว หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซองสุวรรณ รัฐบาลไทย บนล่างนะคะ วิ่งสองกับหก สองตัวสะ สองตัวหกหาง มีสองศูนย์หกหนึ่ง สองหนึ่ง หกสาม สองเก้า แล้วก็หกเก้าจ้ะ ส่วนสามตัวสามตัวจะมีสามหางมีเก้าสองศูนย์ เก้าสองหนึ่ง เก้าหกหนึ่ง ตัวเน้นตัวจอเพิ่นเนาะ สามตัวก็มีเก้าสองศูนย์แล้วก็เก้าหกหนึ่ง ส่วนสองตัวเนาะตัวเน้นตัวเจาะมีสองศูนย์หกหนึ่งสองเก้า เนาะค่ะ มีอยู่แค่สามหางเนาะอ่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเอาเลขทุกตัว มีเขามีรูด ล็อกกิกกับขอโทษขออภัยสำหรับ แนวทางของซองสุวรรณเนาะถ้าไม่เข้าไม่ปังกะ ขอให้ยังเอ็นดูแล้วก็ติดตามทั้งซองสุวรรณแล้วก็ช่องล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะกับขอโทษขออภัยหลายๆถ้าเลขบ่เข้าบ่ปัง เลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะ ค่ะ มื้อนี้ฝนตกแต่เช้าเลย ดึกๆ สิไปเฮ็ดงานได้บ่เนาะ แข่งฝนไปอีกคือเก่าค่ะ ไปบ่ได้ก็ต้องได้ไป <laughs> ค่ะ ช่วงนี้ฝนตกพายุเข้า ทางใดฝนตกน้ำท่วมคักบ่เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้สำหรับ อ่า จังหวัดที่น้ำท่วมเนาะค่ะเนาะ ก็อีโตนเพิ่นคัก น้ำท่วม ขอให้น้ำลดไวๆ ขอให้พายุอย่าเข้ามาหลายเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพ ร่างกายเจ้าของ ให้ระมัดระวังช่วงนี้ฝนลงฟ้าหลายเนาะ น้ำท่วม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องตลอดปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ